ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานจ้างเหมาบริการ ตำแหน่งบรรณารักษ์อัตราจ้าง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานจ้างเหมาบริการ ตำแหน่งบรรณารักษ์อัตราจ้าง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การประเมินครั้งที่สอง ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลผู้เข้ารับการประเมิน นางสาวสิริ ภัสสร เปี่ยมทอง ปัจจุบันอายุ สามสิบหก ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสองสามทับหนึ่งสี่ หมู่ที่ หนึ่ง บ้านหนองมะโมง ตำบลหนองมะโมง จังหวัดชัยนาท จบการศึกษาบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง จัดหา คัดเลือก วิเคราะห์ จำแนกหมวดหมู่ทรัพยากรสารสนเทศ ประเภทสื่อสิ่งพิมพ์ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ ทำรายการบรรณานุกรม ดัชนี และบันทึกลงฐานข้อมูลระบบห้องสมุด เพื่อเป็นแหล่งข้อมูลในการจัดเก็บและการให้บริการห้องสมุด สองจุดหนึ่ง ปฏิบัติงานด้านไอทีภายในห้องสมุด และนำไปใช้ในการให้บริการงานห้องสมุด หนึ่งจุดสาม จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ การใช้บริการห้องสมุด และการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารให้ผู้ใช้บริการเกิดความสนใจมากยิ่งขึ้น หนึ่งจุดสี่ รวบรวมและจัดเก็บสถิติข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานห้องสมุด หนึ่งจุดห้า ให้บริการยืมคืนทรัพยากรสารสนเทศ ผ่านระบบเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ และสมุดยืมคืนทรัพยากรสารสนเทศของห้องสมุด ตัวชี้วัดที่ สอง ด้านการวางแผน สองจุดหนึ่ง จัดทำข้อมูลความต้องการของผู้รับบริการในชุมชน เช่น ข้อมูลชุมชน ข้อมูลท้องถิ่น ข้อมูลภูมิปัญญาท้องถิ่น ข้อมูลแหล่งเรียนรู้ สองจุดสอง จัดทำแผนการปฏิบัติงาน เช่น การจัดทำแผนกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต การจัดทำแผนพัฒนาห้องสมุด เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมายและผลสัมฤทธิ์ที่กำหนดไว้ ตัวชี้วัดที่ สาม ด้านการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต สามจุดหนึ่ง กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตเชิงรุกสู่ชุมชนในรูปแบบต่างๆ อาทิเช่น กิจกรรมห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ กิจกรรมโครงการ สอง เมษา เปิดโลกการอ่าน สานฝันการเรียนรู้ สนับสนุนการดำเนินงานของบ้านหนังสือชุมชนและแหล่งเรียนรู้อื่นๆ ตัวชี้วัดที่ สี่ ด้านการจัดสภาพแวดล้อม ภายใน ภายนอก ห้องสมุด ตัวชี้วัดที่ ห้า ด้านการทำงานร่วมกับชุมชนและเครือข่าย ตารางแสดงผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งได้ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตจำนวน เจ็ด โครงการ ในรูปแบบเชิงรุก และรูปแบบออนไลน์ และมีผลการดำเนินงานทั้งสิ้นจำนวน สามพันสองร้อยสามสิบเจ็ด คน งานที่ได้รับมอบหมาย งานประชาสัมพันธ์ การดูแลระบบออนไลน์ ในเรื่องรายงานภาพข่าว กิจกรรมการศึกษาของสกลระดับอำเภอหนองมะโมง และห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองมะโมง ลงบนเฟซบุ๊กหรือเว็บไซต์ของห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองมะโมง Best Practice เรื่องกระบวนการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์ ความเป็นมาและความสำคัญ ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองมะโมง เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ของประชาชนในพื้นที่ ที่มุ่งเน้นให้การบริการสารสนเทศ และการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านทุกช่วงวัย และในปัจจุบันการเข้าถึงข้อมูลของประชาชนเปลี่ยนไปอย่างมาก โดยมีสื่อออนไลน์และเทคโนโลยีเป็นเครื่องมือสำคัญในการแสวงหาความรู้ และกลายเป็นสิ่งจำเป็น เพื่อตอบสนองความต้องการของการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองมะโมง จึงได้พัฒนากระบวนการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ผ่านสื่อออนไลน์ โดยใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลต่างๆ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนารูปแบบและกระบวนการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ผ่านสื่อออนไลน์ ให้สอดคล้องกับพฤติกรรมและความต้องการของประชาชน โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นเยาวชน ประชาชนทุกช่วงวัยในเขตพื้นที่อำเภอหนองมะโมง ด้วยกระบวนการพัฒนาผลงานและนวัตกรรม โดยใช้หลักการ พี ดี ซี เอ ผลการดำเนินงานและประโยชน์ที่ได้รับต่อผู้รับบริการ ผู้รับบริการสามารถเข้าถึงองค์ความรู้ได้อย่างสะดวก ทุกที่ ทุกเวลา โดยไม่จำกัดเวลาและสถานที่ สามารถเลือกเรียนรู้ได้ตามความสนใจและความถนัดของตนเอง ต่อชุมชน สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้และนวัตกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต เกิดความร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆในชุมชน โดยการเผยแพร่ การจัดทำรูปเล่มวิธีการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องกระบวนการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ผ่านสื่อออนไลน์ พร้อมจัดทำ คิว อาร์ Code ให้หน่วยงานอื่นนำไปศึกษาและปรับใช้ นวัตกรรมหรือช่องทางการเผยแพร่ Best Practice หนึ่ง ระบบเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ สอง เฟซบุ๊กห้องสมุดประชาชน สาม แพลตฟอร์ม เอ็น เอ็ม Smart Model ของห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองมะโมง ดิฉันขอจบการรายงานผลการปฏิบัติงานพนักงานจ้างเหมาบริการ ตำแหน่งบรรณารักษ์อัตราจ้าง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านด้วยความเคารพค่ะ